ครับผมบ่าวจารย์ครับ มื้อนี้มาเข้าป่าอีกแล้วครับ มาเบิงผ้าพี่น้องมาหูจักกับ ต้นไม้เสียกครับ ผู้เฒ่าโบราณมันว่าต้นเสียกว่าซั่น แต่ภาษาท้องถิ่นหนึ่งเพิ่นว่าต้นลกฟ้าต้นว่าซั่นว่า หวยต้นหกฟ้าหรือว่าต้นลกฟ้า มันยังจังหกสูงว่า อ่านะครับบางท้องถิ่นก็เรียกลกฟ้า แต่ภาษาอีสาน ท้องถิ่น เรียกว่า ต้นไม้เสียก อ้าว ไม่เสียกไม่ปอนว้ผู้เฒ่าโบราณว่าไม่เสียกว่าท่านต้นเสียกได้นั่นว่าท่าน นะครับเป็นไม้ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วเด้อ นะครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาเบิ้ง เบิ้งอีกรอบหนึ่งครับเบิ้งใบมันจะเป็นลักษณะสิครับ อันนี้มาพอต้นหน่อยมันพอดีครับ ต้นพอผลกลาง เป็นไม้ยืนต้นขนาด ใหญ่ได้นี่เป็นขนาดกลางครับ บางต้นโอ้สูงครับ อันนี้มาพอต้นหน่อยมันก็เลยเห็นใบมันครับ เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังครับ โอ้ต้นนั้นต้นใหญ่ต้น ต้นนี้ต้นขนาด น้อยมันครับ โอ้ดงนี่มีต้นไม้แปลกๆหลายอย่างครับ อ่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นใหญ่มันดีครับ โอ้นี่ต้นใหญ่ครับ โอ้พ่อใหญ่มาแล้ว มันจะเป็นต้นจังซี่ครับ เวลาโตขึ้นมาขนาดปานกลาง นะครับสังเกตดูเปียกมันโอ้สวยงามเป็นแตกเป็นธรรมชาติ โอ้ต้นนี้ต้นใหญ่ครับ คาดว่าเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่เด่น ต้นไม้เสียกครับผู้เฒ่าโบราณว่าต้นไม้เสียก หรือต้นลกฟ้า โอ้คืออยู่ครับคุณ หอดขึ้นหอดเพิ่งฟ้าได้ครับผมที่หอดขี่ฟ้าปลายมันครับอันนี้ยัง บ่ทันได้สุดครับ เรียกต้นลกฟ้า ภาษาท้องถิ่นอีสานว่าไม้เสียกต้นนั้นว่าท่าน แล้วเพื่อนบอกว่า เอกลักษณ์ของมันนะครับ ประโยชน์ของ ไม้เสียกด้วยพี่น้องบ้านเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง เพื่อนบอกว่าเนี่ย เพื่อนเอา กิ่งหรือว่าเอา ต้นพอประมาณนะครับ เพื่อนเอามาดังไฟหรือเผาไฟ ผู้เฒ่าโบราณว่าขี้เถ้าไม้เสียกนี่ มีประโยชน์หลายอย่างเด้อว่าท่าน เอาว่าเนี่ยครับ เพื่อนบอกว่าให้เผาแล้วให้เป็นถ่านให้เป็นขี้เถ้านะครับขี้เถ้า ขาวๆนะครับมันจะ อ่ามันจะเป็นขี้เถ้าขาวๆ แล้วเพื่อนบอกว่าให้เอาไป ตัวพอเป็นเถ้าแล้วเอาไปแช่น้ำ พอแช่น้ำแล้วให้เป็นน้ำด่างใสๆขึ้นมานะครับผู้เฒ่าโบราณว่าแช่ให้เป็นอ่ามันเป็นกรดเป็นด่างซะก่อน นะครับ แล้วคอยเล่นเอาน้ำใสๆมันนะครับ นะครับเอาขี้เถ้าไปแช่น้ำ พอน้ำใสๆขึ้นมาเพื่อนบอกว่ามันจะเป็นกรดเป็นด่าง นะครับเพื่อนว่ามันเป็นด่างว่าท่าน นะครับ ขี้เถ้าไม้เสียกครับผู้เฒ่าโบราณ ในยินผู้เฒ่าโบราณเว้าสู่ฟัง นะครับขี้เถ้าไม้เสียกเนี่ย ประโยชน์หลายเด้ว่าซั่นครับ นะครับพอเอาไปขี้เถ้า ขี้เถ้าไม้เสียก <laughs> เออภาษาไทยวางไหนเนาะขี้เถ้าไม้เสียกเนี่ยเนาะครับ ในยินแต่ผู้เฒ่าโบราณว่าขี้เถ้าไม้เสียกเนี่ยเอาไปแช่น้ำ นะครับมันจะเป็นเพิ่นว่าเอิ้นน้ำด่าง นะครับน้ำด่างไม้เสียกมันจะ กรองเอาน้ำใสๆมันเพิ่นบอกว่ามันจะเป็นด่าง อ่านะครับ อ่าผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเคยเอา อ่าไป แช่กอยครับ อ่าผู้เฒ่าโบราณสมัยแต่ก่อนเพิ่นขุดกอยไปแช่น้ำเอาไปแช่น้ำกอยกอยมันก็จะจืดฆ่าฤทธิ์กอยได้นะครับ มันจะจืดเร็วว่าซั่นว่าเอาไปแช่ อ่ากอยเพิ่นสิเอาสมัยแต่ก่อนเพิ่นขุดกอยมาฝานบางๆแล้วนะครับ เอามากินอ่าแท่นเขาสมัยแต่ก่อนว่าอึดเขาอึดน้ำประมาณนั้นนะครับกินกอยแท่นเขา อ่าได้ยินผู้เฒ่าโบราณเว้าสู่ฟังครับ เอาน้ำกอยนี่แหละเอาน้ำอ่าด่างนี่แหละครับจากเท่าไม้เสียก เอาไปแช่พอสามคืนครับกอยจืดทันทีรวดว่าซั่น นะครับ อ่าเพิ่นจะเอาไปคั่นไปคั่นไปคั่น อ่านะครับ อ่าแช่ไว้ประมาณสี่ห้ามื้อละ น้ำกอยมันก็สิ ไปขาเลียดกอยกอยก็สิจืดไว้ครับ อ่าเพิ่นก็สิไปขยำขยำไปเคี่ยวไปขยมไปคั่นนั่นแหละครับคาดว่า ไปคั่นน้ำออกเอาน้ำ อ่าด่างจากขี้เถ้าไม้เสียกนี่แหละครับไปแช่กอยกอยก็จืดไว้ครับ อ่านี่เป็นเอกลักษณ์ของ อ่าขี้เถ้าไม้เสียกเด้อครับเด้อ กับเพื่อนบอกว่า อ่าถ้าแช่สองสามวันมันจะไม่จืดเท่าไหร่เด้อท่านอย่างน้อยๆต้องเจ็ดวันท่านนะครับอย่างน้อยๆต้องเจ็ดวันเด้อ นะครับแช่กอย กอยก็จะจืดไว้นะครับแต่แค่สาแท้เอาน้ำด่างมันนะครับแช่หอดเจ็ดมือนะครับกอยนี่จืดเลยครับ เอาไปหนึ่งกินก็ได้ไปเฮ็ดขนมกินก็ดีนะครับสมัยแต่ก่อนผู้เฒ่าโบราณเพิ่นสิขุดกอย อ่าไปแช่น้ำ อ่าแต่แช่น้ำธรรมดาแช่เป็นเดือนก็บ่จืดครับ แต่ภูมิปัญญาคนเฒ่าคนแก่เพิ่นเพิ่นเลยบอกว่าเอาน้ำด่างนั่นน่ะขี้เถ้าไม้เสียกนั่นนะ อ่ามันสิยากหยังเอาขี้เถ้าไม้เสียกมาแช่เก็ดมือนี่ อ่า เอา ไปยองยองออกนี่เก็ดมือเอาไว้เก็ดมือนี่จืด จืดไว้ท่านว่า อ่าสู่น้ำขี้เถ้าไม้เสียกว่าได้เด้อว่าท่านนี่คือภูมิปัญญาจำของป่าชาวบ้านเก่าๆเล่าให้ฟังครับ แล้วคนเฒ่าคนแก่คนหนึ่งบอกว่า ถ้ามะขามเปรี้ยวเนี่ย นะครับเอา เอาขี้เถ้า ไม้เสียกนี่แหละครับเป็นหนึ่งไส้นี่กลายเป็นมะขามหวานหมดครับว่าท่านว่าอ้าวโอ้นี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของขี้เถ้าไม้เสียกครับ อ่าเพิ่นว่าเอาขี้เถ้ามันไป อ่าไปก่อยๆบ่หรือจังใดเนี่ยไปใส่หนึ่งไส้มะขามส้มมะขามส้มกลายเป็นมะขามหวานครับ อันนี้คือเป็นภูมิปัญญาของอ่าผู้เฒ่าโบราณแต่เก่าครับเคยเล่าสู่ฟังครับขี้เถ้าไม้เสียกครับมีประโยชน์หลายทางครับมีประโยชน์หลายแนวพร้อมครับ อ่าบ่าวจารย์จื้อได้ มานิดหน่อยครับ นะครับ ถ้าเพิ่นบอกไว้ว่าถ้าเป็น ท้องร่วงท้องเสียนะครับ กระทาก็เปียกเนี่ย นะครับมาต้มนะครับเอามาต้มกินน้ำมันเด้อครับ ท้องร่วงท้องเสีย เป็นวางสั้นครับแล้วก็เป็นยา แก้ท้องร่วงท้องเสียก็ได้นะครับ ถ้าท้องร่วงท้องเสียเพื่อนบอกว่าให้ถากก็เปียกนะครับเปียกมันจะมีรสฝาดเฟียนเด้อพี่น้องเด้อให้ถากมาหนึ่งกำมือตามสูตรโบราณ คนเฒ่าคนแก่พูดให้ฟังครับแล้วเอามาต้มน้ำดื่มนะครับท้องร่วงท้องเสีย พ่อต้นไม่เสียกถากมาต้มกินรสครับ เก็บท้องท้องไทยจวกไทยเจียกยังกับมันนั่นแหละครับเป็นว่าท้องร่วงท้องเสียครับ แล้วเพิ่นก็ยังบอกว่า น้ำต้มจาก เปลือกไม้เสียกนะครับ หรือลกฟ้านี่แหละครับเพิ่นบอกว่ายังเป็น ยาบำรุงหัวใจได้ด้วยนะครับ บ่นว่าท้องลงท้องเสียซื่อๆครับยังบำรุงหัวใจได้พร้อมครับ โอ้ประโยชน์ของ ลกฟ้าหรือ ต้นไม้เสียกนี่แหละครับ แล้วก็คนเฒ่าคนแก่คนหนึ่งเพิ่นบอกว่า ถ้ามีบาดมีแผลนะครับ เพื่อนก็ให้บอกว่าให้ทาก็เปียกนะครับเอาเปียก ลกฟ้าหรือเปียกไม้เสียกนี่แหละครับ มาต้มเคี่ยวน้ำออกนะครับ เป็นบาดเป็นแผลหรือว่าเลือดออก บ่เศร้าคนว่าถ้าเลือดออกบ่เศร้าเป็นบาดเป็นแผลเนี่ย เห็นไม้เสียกกับถากเปียกกันมาต้มเอาน้ำมันเด้อ นะครับต้มเอาน้ำมาล้างแผลครับ มันจะหยุด มันจะหยุดเลือดทันทีแล้วก็มันก็สมานแผลพบได้ด้วยแผลไม่ติดเชื้อประมาณนั้นแหละครับ ถ้าบอกภาษา ไม่ไม่ว่า แผลบ่อักเสบครับ หยุดเลือดก็ได้นะครับรักษาแผลก็ดีครับ สำหรับเปียกมันนะครับเด้อล่างต้มน้ำต้มน้ำมันครับน้ำเปียกทาทาทาก็เปียกครับ แสดงว่าคนเฒ่าคนแก่โบราณเคยอยู่ดงอยู่ป่าเนี่ย นะครับ เพื่อนก็ยังรู้จัก สรรพคุณของสมุนไพรต้นไม้ ไม้เสียก อีกภาษาท้องถิ่นเรียกว่าโลกฟ้านี่แหละครับ บ่าวจารย์อะไรข้อมูลมาจากผู้เฒ่าโบราณเบาสู่ฟัง บ่าวจารย์กลับมาเบาสู่พี่น้องฟังครับ เดี๋ยว สิพา เบาแรกก็สิไปสังเกตเบิ่งอีกรอบหนึ่งคือกันครับ เกิดมาเห็นรถครับ ต้นเสียกครับต้นเสียก ครับเบ้าแล้วก็สิไปสังเกตเบิ่งไกลๆกันนะครับ โอ้เปียกมันนี่ก็ มันก็ออกมาแตกเป็นธรรมชาติสวยงามครับ อ่าอย่าลืมนะครับเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ โอ้ยมีงามีใบอ่อนพอดีตัวนี้ นะครับใบอ่อนมันจะเป็นจังซี่ครับ <laughs> นะครับ จับออกมาหักซ้ำครับ อันนี้คือใบอ่อนมันนะครับเดิน ใบอ่อนมันเป็นอย่างนี้แหละครับ ต้นลูกฟ้า หรือต้นเสียกนะครับภาษาท้องถิ่นอีสานบ่าวจารย์เกิดมาได้ยินโลด คนเฒ่าคนแก่ว่าต้นไม้เสียกนะครับ เอาเอาขี้เถ้าไปไปเผาถ่านแล้วเอาขี้เถ้า เอาน้ำด่างใสๆมา อ่า ไปแช่กอยกอยก็จืดเร็ว นะครับ ขี้เถ้าเอาไปนึ่งใส่มะขามส้มก็กลายเป็นมะขามหวาน อ่าพ่อเฒ่าโบราณภูมิปัญญาจาก คนเฒ่าโบราณเคยพูดให้ฟังบ่าวจารย์เคยกินพร้อมครับ มาล่างยาเนี่ยเพิ่นเคยเห็ด นะครับเคยเห็ดสู้กินครับมะขามส้มมันย่างย่างเอาขี้หาขี้เถ้าไม่เสียกมาว่าท่าน เพิ่นเอาไปหนึ่งใส่มะขามส้มกลายเป็นมะขามหวานครับ อันนี้ภูมิปัญญาผู้เฒ่าโบราณครับ แล้วยังเป็น เปียกมันนะครับถากก็เปียกถากก็เปียกแล้วมี แผลไม่ว่าจะ แผลเลือดออกนะครับเป็นบาดเป็นแผล ให้ต้มถากเปียกครับถากเปียกต้มนะครับถากก็เปียกไปต้ม แล้วก็ยังแก้ท้องร่วงท้องเสียได้พร้อมมาท่านท้องร่วงท้องเสียเนี่ยก็ ถากก็เปียกหนึ่งกำมือไปต้มเขียวน้ำ น้ำสามส่วนเดียวส่วนหนึ่งนะครับแก้ท้องร่วงท้องเสีย อ่านะครับ อ่าแล้วก็ยังเป็นยาสมานแผลหยุดเลือดห้ามเลือดได้ดีได้ด้วยครับ อันนี้บ่าวจารย์ได้ยินข้อมูลจากผู้เฒ่าเช่าอ่าผู้เฒ่าโบราณเบาสู่ฟังครับบ่าวจารย์ก็จื้อมาเบาสู่พี่น้องฟังอีกที่หนึ่งครับอ่าสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวจารย์สมุนไพรไทยมาเว้าเลียงต้นไม้เสียกสู่พี่น้องฟังไว้สำนีก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์บ่าวจารย์ครับสำหรับคลิปนี้เบิ้งไว้สำนีก่อนครับสวัสดีครับ โอ้ยคำแล้วบอกแล้วเมื่อกัน